คลิปต่อจากนี้ก็จะมาจากไลฟ์ของพี่กัน KANSHIMA นะครับ สลับกับของผมนะครับ พอดีว่าตอนผมกดเจอพี่กันผมลืมเปิดเสียงกับเปิดไมค์ครับ ยังไงก็ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับ
อารมณ์ไหนพี่กันกด unrank เนี่ยพี่
อืม ไม่มีหนุ่มๆมาแบกแรงอะไร ได้ปะ
อ้าวเหรอ
ไว้ตายแล้วผมไม่ใช่หนุ่ม
หนุ่ม หนุ่มหนุ่มคนนั้นไปไหนแล้วหนุ่มคนนั้นน่ะหนุ่มที่ชื่อบอใบไม้อะไปไหนละ
เกินเกินแล้วนะตายหาแล้ว
อ๋ออ๋อตายหาไปแล้วเหรอตายหาไปแล้ว
เขาได้ตายไปจากใจของพี่กันใช่ไหมพี่
เขาไปหาสาวใหม่แล้ว
อืมทำเป็นเล่นไป
อะไรครับเนี่ย
อย่าแซวเยอะอย่าแซวเยอะ
ไอเวนเอ้ย แล้วคนนี้คือใครอะ ทำไมมันมาเพลงญี่ปุ่นได้วะ สู้ๆนะ
ถ้าเกิดผมคัดได้พี่กันจะเลทมาช่องผมไหมฮะ
โอ้กูปิดเพลงแป๊บนะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
Goodbye. Op 4 has located a bomb. Friendlies victorious.
เลทมาเลยพี่เลทมาเลยเลทมาเลย
Hostiles eliminated.
ผมเปิดไลฟ์แป๊บนึงหยอกหยอก เดี๋ยวผมกด sub ให้เลยอ่ะ
เฮ้ยสามลดราคาอยู่นะกดได้
เฮ้ยกันนะ กดซับกันแล้วอ่ะเออมันแบ่งกัน
เฮ้ยพี่กันโยนเกม
กันมึงยิงผิดคนมึงยิงผิดคน
พี่กันโนเกมพี่กันโนเกม พี่กันยิง FC ลงคอได้ไง
ปกติก็ยิงเพื่อนอยู่แล้วอะ
กันยิงน้องทำไมอะกัน
<laughs> ปกติผมก็ยิงเพื่อนอยู่แล้วอะ
กันยิงน้องทำไม
อย่า
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds.
รู้ป่าวว่าเป็นบุญมากเลยนะที่โดนกันที่มายิงอ่ะรู้หรือเปล่า
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
รู้หรือเปล่าว่าเป็นบุญมากเลยนะ ฮะ ชื่อเล่นแหละชื่อบอส
FC พี่กันครับผม
หมอ
เอ้ยวันนี้ผมแค่ยังไม่มีตังค์กด sub เฉยๆเหรอพี่
กันยิงโบ
พี่ขอโทษนะ
มาได้เมนมากัน
FC พี่กันครับผม
เหี้ยอะไรเนี่ย
Reloading.
เกิน
มาแล้วกันทางที่แกไปยิง
เขาอยู่ใคร เชี่ยโดนเตะ
กันแกว่างเหรอนั่งมองหน้าพี่ โอเคโอเคโอเคกันแล้วแต่แก
Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated.
พี่กัน4 kill พี่กันเก็บหมดเลย
เอ็ดวะเอ็ดวะเอ็ด
เก่งวะเก่งวะ
เฮ้ยเก่งจริงๆ
สุดยอดเลยครับพี่กันได้ตั้ง5 kill นะพี่
เออว่ะเก็บเอ็ดอะ
เอ็ดใช่เอ็ด
ใช่พี่เก็บเอ็ดป่ะ
Secure the area. Keep the bombs protected.
ไม่ต้องเพลงเลย
Op 4 has located a bomb. Ready for assault.
ทำไมโดนไม่แตกเลยอะพี่ฝากบอกบอสคุงอยากกลับที่ไหน ชินนี่คุงฝากบอกบอสคุงว่าไม่ไปเล่นกับเขา
ใครนะพี่ใครนะ
คนที่
5 seconds left.
ไม่ใน stream ผมอ่านแล้ว
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
คนไหนเอ่ยคนไหนเอ่ยกัน
ผมพูดไปแล้ว
โอ้จบแล้ว
ชินนี่นะจ๊ะ
ดู stream อยู่ครับ
ชินนี่หรือชินนี่ชินนี่หรือชินนี่
ชินนี่ ใช่ไหมอ่านว่าชินนี่ปะ
Reloading.
แต่ปืนมาใหม่มันก็ยิงง่ายอยู่นะ
บิดนะอยู่ห้องน้
มีอยู่กับ มีตายครับมีตาย ชั้นสองมีซีโร่ครับ
โอ้พี่ตัวหนึ่ง
ำต้นไหนกัน
พี่
โอเค
บนเขา ว่าไหมน้องแตก ว่าแล้ว พูดไม่ทันกันแบบว่าไหมบอกแตกแตกจริงไอ้เหี้ย หัวใจนะ ตักไหม หาคนดามใจ
Op 4 has located a bomb.
พูดไม่ทันค่ะ
Last operator standing.
เอ อ สู้ๆนะ
ปีโร่เลย
แล้ว
จริงนะ
One Op 4 remaining.
สโคปสีนี้มันสวยเหรอ เขาถึงแบบนิยมใส่สีนี้
เออผมก็ดีเสียง
เออเพลงนี้มันรันแฮ
15 seconds. Time expires in 10 seconds. 5 seconds remaining.
You've reached the time limit.
เอ้ยแน่นอะ เก่งมากไอ้เต้า
ไอ้พี่กันชมผม
ปกติก๊อตไม่เคยชมใครด้วยยากยากก็ได้ยากก็ได้
พี่กันคิดว่าที่พี่กันจะแซงผมได้เหรอพี่
ไม่กล้าแซงคนเก่งอ่ะดิโทษทีนะ
ผมยอมฆ่าตัวตายได้พี่เพื่อพี่กันได้ MVP อ่ะ
<laughs>
เอางี้ว่าเดี๋ยวพี่กดระเบิดแล้วพี่ก็เน็ตตายไป4ตัวพี่โดนแบนแล้วกันก็ยิ เดี๋ยวพี่ไปดูในไลฟ์แก
<laughs> ก็ได้เหรอพี่
Need to use your drone to locate a bomb.
ได้ กูยอมโดนแบนเพื่อน้องกูทำได้
Op 4 neutralized.
GG ครับพี่กัน
Mission successful.
จีจีครับ
เห็นป้ากันแบก
FC นะครับ
เห็นป้ากันแบก
FC นะครับ
FC เหมือนกันครับ
เนี่ยกันแบก
แต่พี่กันแบกผม
เดี๋ยว FC ได้ไง FC ได้ไง
พี่แบกแต่ตรงกลางไง
4 assist เนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
FC ด้วยกันครับ FC ด้วยกัน
FC เหมือนกันครับผมนะ
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร
ขอบคุณ follow ค่ะเอ้ยขอบคุณนะขอบคุณค่ะ อยู่แก๊งกัญชาเป็นนานๆนะขอบคุณสำหรับการกด sub ครับผม บอกบอสรักนะรักอี ขอบคุณ follow ค่ะขอบคุณครับเดี๋ยว raid ไปให้ตีมาล่ะเดี๋ยว raid ไปให้เฮ้ยทุกคนอย่าลืมไปติดตามน้องบอลนะ Killer Life โอเคปะอยู่ Overheat Esport ไปติดตามกัน
I'm like, hey, what's up?